อันนี้คือ a secret นะครับคือแบบว่า
อืม
น้องนาตาเลียนึกออกป่ะเหมือนพี่เออะเราหาทุกอย่างให้กับทุกคน
อืม
แล้วเราก็รู้แล้วว่าทุกคนต้องการอะไร เพราะฉะนั้นพี่เออะก็เลยทำสินค้าเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ก็คือใช้ชื่อว่า A Secret Multi Collagen Plus Vitamin ก็คือจุดเริ่มต้นมาจากที่เราอะ
ค่ะ อ่า
รักคนอื่น
อ๋อ
และเราหาสิ่งดีๆให้คนอื่นเนี่ยถึงวันนี้พี่เอรู้สึกว่าถึงวันที่พี่เอต้
อ่า ค่ะ
องมอบสิ่งดีๆให้กับคนหลายๆคน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งประเทศเนี่ยค่ะที่เขา
นะฮะ
นี่ค่ะมาเลยมา
เออ มา
ใช่ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นแบรนด์ใหม่นะครับผมของพี่เอที่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตอนนี้นะครับชื่อว่า
ห้า อืม
A Secret Multi Collagen Plus นะครับผมซึ่งเป็นคอลลาเจนนะครับผมตอนนี้พี่เอก็ให้น้องๆในสังกัดกินทุกวันเลยนะครับผมตื่นเช้ามาก็ต้องกินเนี่ยเป็นตัวแรกเลย
อืม อืม
พี่เออ่ะป้องกันคนที่แพ้อาหารทะเลก็คือทำกับปลาน้ำจืดเอเดียค่ะ
อ๋อ
แล้วบางอันนะคะมันเหมือนกับว่าพี่เอหาสิ่งดีๆ
เออ
อย่างเช่นตัวชะลอความแก่เนี่ยค่ะเหมือนกับว่า telomear ของคนเวลาอายุเยอะขึ้นมันจะสั้นเนี่ยค่ะอย่างเช่นเปลือกสนจากนิวซีแลนด์เนี่ยมันจะช่วย
อืม
telomear ยาวขึ้นก็เอาใส่ไปในนี้เนี่ยและมีสารบางตัวค่ะที่เรากินเข้าไปปุ๊บอ่ะมันจะป้องกัน
ค่ะ
UV ได้ด้วยพี่เอก็เอาใส่ไปในนี้ แล้วก็เหมือนเป็นหลายๆตัวเลยค่ะทุกอย่างที่รวมความเด็ดอ่ะที่เรารู้สึกว่าทำให้ลูกกินอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าทำให้คนอื่นกินเหมือนเรารู้สึกว่าทำให้เด็กในสังกัดและทำให้ลูกเรากินที่บ้านเนี่ยพี่เอก็เลยจัดเต็มเลยเนี่ยลองชิมสักหน่อยไหมคะชง
อืม ค่ะ อืม อืม ชงค่ะชงค่ะ
ได้เลย
เทยังไงคะ เทลงมา อ้าว
แล้วก็ตรงนี้นี่ครับเป็นสูตรของพี่เอเองแล้วก็ต้องมี
โดนพันได้ด้วย นี่พี่นาตาเลียค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวให้พี่นาตาเลียชิมก่อนนะพี่
อ่า
คนละ ของพี่เอด้วยค่ะจะได้ชนกับพี่นาตาเลียรุ่นพี่ชนรุ่นน้องเนี่ยค่ะโอเค
เออ นะฮะอ่ะเราจะมา celebrate เดือน Pride Month ด้วย A Secret ค่ะ
โดน
เชียร์
แก้วเราได้โดน
เชียร์เชียร์นะคะ
เชียร์ค่ะ
ที่สำคัญเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ได้หวานคืออันนี้นาตาเลียพูดเลย
ไอ้นี่หวานหญ้าปลอมด้วยค่ะหวานปลอมไม่ได้
จะบอกว่าถ้าเราไปเจอคอลลาเจนบางที่นะคะถ้ามันหวานเนี่ยมันหวานเลี่ยนให้สังเกตได้เลยว่าเขาอาจจะไปเพิ่มสารบางอย่างแต่สำหรับวันนี้หวานพอดีสารอาหารคือแบบเยอะมากอ่ะ
ค่ะ
กินปุ๊บสวยปั๊บ
ถูกครับ
ใช่แล้วพี่นัน
อ่ะตอนยังไม่กินเสียงเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองกิน
ใช่เวลากินปุ๊บกินปุ๊บ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เลิศเลิศ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะฮ
ครับ
ขอบคุณนะพี่โดน
ะพี่เอทำอะไรอ่ะทำสุดทำทั้งทีอ่ะเทหมดหน้าตักเนาะแล้วมากกว่าการเทหมดหน้าตักอ่ะก็คือแบบมันมีการใส่ใจ
สุด ค่ะ
ต่างๆเยอะแยะมากมายจนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้มันเลยทำให้นาตาเลียเชื่อใจค่ะว่า
ใส่รายละเอียดทุกอย่างใช่ ใช่ครับ
สิ่งนี้คือสิ่งที่พี่เอตั้งใจทำกับมันจริงๆ
ตั้งใจมากๆ
เหมือนเวลาปั้นดาราเลยแต่อันนี้เป็นการปั้นผลิตภัณฑ์
ใช่เหมือนเลย ปั้นผลิตภัณฑ์เนี่ยตั้งใจมากค่ะน้องนาตาเลียขานี้ล่าสุดให้น้องๆในสังกัดอะค่ะอย่างเช่นเด่นคุณพี่จินจินนะและเด็กใหม่พี่อูหรือน้องตีตะหรือว่าหลายๆคนมาชิมกันทุกคนบอกว่าอร่อยหมดแล้วก็เราบอกว่ามันรวมทุกอย่างที่เป็นสิ่งดีๆให้กับร่างกายเพราะฉะนั้นกินไปเหอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ